วันนี้เป็นเรื่องราวของ Levi's หรือ Levi's เนี่ย ทางแบรนด์ที่ว่านิยมกันทั่วโลก ก็คือ ฟ้องร้องกันดำเนินคดีก็คือ EVISU ว่าก๊อปปี้ เราหาสรรหาของเครื่องหมายของ Levi's ที่ว่าเป็น ปีกนกเนี่ยเราหันมาหามา ที่ว่าคล้ายๆกับที่ว่า EVISU เลียนแบบเนี่ย เราสรรหามา เห็นไหม แต่ในความเป็นจริงแล้ว เลียนแบบจริงๆนะครับ หลักฐานที่ว่าคนเถียงกันมาคือหรือว่า เป็นเรื่องราวของ คนที่ คุยกันไม่รู้จักจบสิ้นก็คือ เดิมทีเนี่ย โลโก้แบรนด์ปีกนกเนี่ยคนเอามาใช้กันเยอะมาก โดยเฉพาะ EVISU เห็นไหม เขาบอกเป็นแรงบันดาลใจแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่บันดาลนะมันจะบันดาลอะไรการค้ามันไม่ใช่ว่าจะต้องมาแรงบันดาลใจ <laughs> เรารู้เรื่องราวของที่เราคุยกันไว้เนี่ยเขาบอกคุณยามาเน่เนี่ย เห็นไหม เขาว่ายกย่อง Levi's ให้โดยเฉพาะรุ่น501เห็นไหม เขาบอกว่ายกย่อง ในความเป็นจริงเขาบอกว่าชื่นชม อย่างมากเลยตอนนี้เขาบอก กางเกง501เขาชื่นชมรุ่นนี้199 1944เห็นไหมเขาบอก เขาชอบแบบเป็นพรีเมียม ของ Levi's เขาก็เลยทำแบรนด์คือว่า EVIS <laughs> เห็นไหม เห็นไหม ก็คือ ก๊อปปี้เลียนแบบตั้งแต่ ชื่อเลย ก็คืออันนี้ ก๊อปตั้งแต่อันนี้เลย ยันเครื่องหมายนี่เลย เนี่ยคือหลักฐานเลยนะเนี่ยที่เราบอกกันไว้ เขาบอกการแสดงความเคารพอันนี้ <laughs> เคารพ แต่ Levi's เขาไม่ยอม Levi's เขาดำเนินคดี จนต้อง จาก EVIS ใช่ไหมก็ต้องกลายเป็น EVISU หรือ EVISU เนี่ย EVISU ที่อยู่ที่เรียกกันนะสำเนียงแต่ละชาติเนี่ย การออกแบบใช่ไหม เขาบอก อันนี้เอาหลักฐานมานะที่เขาหลักฐานที่เขียนกันแล้วไม่ต้องต่อล้อต่อเถียงกัน สรุปแล้ว EVISU เลียนแบบ Levi's เดิมทีเลยก็คือนี่แหละ คือใช้กันมาตอนนี้เขาก็เปลี่ยนการที่ว่า เดินได้แบบ Levi's ใช่ไหม เขามาทาสีเอา จนก็ได้เอกลักษณ์โด่งดังของเขาที่ว่า จนถึงทุกวันนี้ เอกลักษณ์โด่งดังก็คือ เป็นแบบนี้ เป็นที่นิยมก็คือป้ายของเขาก็ สรุปแล้วเดิมที เลียนแบบของอเมริกาก็คือ Levi's มาเป็นของญี่ปุ่น ก็คือโลโก้แบบแบรนด์คล้ายๆแบบนี้แหละ เรื่องราวมันเป็นกันมาเลยก็คือ พอ เรื่องราวพอ เริ่มโด่งดังใช่ไหมครับ ก็เกาหลี พี่เกาหลีนี่แหละ พี่เกาหลีก็ มาเลียนแบบอีกทีหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเรามาคุย ก็คือ มันมี จุดนี้ ทางประเทศเกาหลี อยู่แล้ว มาอย่างนี้นะ เกาหลีก็มาก๊อป ก็ขายในห้างนะ นี่คือเอาที่คุยกันมาเลยว่าใครก๊อปใครเนี่ยเลียนแบบใคร ของเกาหลีก็มาโผล่มาเลย แต่แถมว่าเกาหลีเราเคยสุ่มนะ คนอเมริกาวัยรุ่นอเมริกาใส่นะเราเคยสุ่มนะเครื่องหมายนี้นะเขาใส่กางเกง เราเดินตามแล้วเราถามเลยนะ ถามความคิดเห็นเขา เขาใส่แบบนี้ใส่กันมากวัยรุ่นอเมริกาเนี่ยใส่ของเกาหลีเนี่ย เขาให้ความข้อคิดเห็นว่าเขาบอกว่า เป็นของดี เขาบอกว่าเป็นของแท้เกาหลีนั่นแหละแต่ตอนนั้นมันต่างกันที่ จุดกับไม่จุด ใช่ไหม ไอ้มีจุดกับไม่มีจุดก็คือ มา คุยกันสนุกนะพวกเนี้ย ของญี่ปุ่นกับของญี่ปุ่นตอนหลังเขาลิขสิทธิ์ก็ขายไปละรู้สึกล่าสุดเป็นของฮ่องกงละ ของจีนกับฮ่องกงก็คือจีนฮ่องกงเนี่ยเขาพูดให้มันน่าฟังหน่อยคืออันนี้คือไม่มีจุด เห็นไหม เกาหลีเขาบอกว่าแต่เกาหลีเขาพูดถึงเขาญี่ปุ่นเขาบอกว่าเป็นของปลอม แต่คุยกับผู้บริโภคทาง เด็กวัยรุ่น เราถามคน ตะวันตกเลยนะที่เขาใส่ถามเขาเขาบอกว่า เขาชอบ เป็นเขาบอกว่าเป็นตัวเลือกในการเล่น แบรนด์เป็นตัวเลือกในการเล่นใส่เสื้อผ้าเขาบอกเขาให้เหตุผลนะเขาบอกว่า มันสวย และงานดีเขาก็พูดตามที่เราบอกเนี่ย นี่แหละ เกาหลีเขาก็มาทำเป็น แบบนี้ ตอนแรก แรกเริ่มใช่ไหมเกาหลีเขาก็ ถามว่าเลียนแบบไหมก็เลียนแบบอะเพราะว่ามันเป็นเรื่องฟ้องร้องนะเขาไปด่าถึงช็อปเลยนะ เรื่องราวที่คนมาต่อล้อต่อเถียงกันนะพวกนี้มันก็มาจากที่เดียวกันนั่นแหละ เรื่องที่เขาเขียนมาเป็นประวัติ ตำนานที่เขาเขียนมานั่นแหละ แต่จะเอาความจริง ที่ว่าจะตัดสินกันเลยก็คือ เราต้องมีของ นั่นแหละ คุณจะมาเถียงอ่านในข้อความอ่านอะไรมันเถียงกันไม่จบสิ้น จะจบสิ้นก็ต่อเมื่อมีวัสดุที่ใช้ นี่แหละ เกาหลี ที่เขาคุยกันว่าญี่ปุ่นใส่ว่าเป็นของปลอมแต่ ทาง Levi's ใส่ว่า EVISU ไปเลียนแบบทั้งตัวเขียน ทั้งตัว ปีกนก โดนนี่กล่าวหาทางสหรัฐอเมริกากล่าวหาแต่มันก็จริงนะเอาลองดูนี่เราเลือก ตั้งใจหาเสื้อที่มันเป็นลูกปีกนกเลยนะของ Levi's เนี่ย แต่คุณก็ดูEVISU นี่ เหมือนกันไหมล่ะ ถามว่าโคตรคล้ายเลยล่ะโคตรเหมือนนะ เห็นไหม กล่าวหาไปกล่าวหามาก็เรื่องราวก็ เป็นมาเป็นเรื่องที่เรามาบอก สรุปแล้ว เลียนแบบ Levi's เป็นเรื่องจริงไหมจริงครับหลักฐานตามที่บอกเมื่อกี้ ที่เราพูดกันไว้เลย แต่พอตอนนี้มาถึงใช่ไหม เกาหลีไปก๊อปใช่ไหม อันนี้คุยตามเรื่องราวที่เขาเขียนมานะไปก๊อป แต่ก็เป็นที่ยอมรับของทั่วโลกที่เขาใส่กันนะตอนนี้เขาก็ใช้กันผู้บริโภค เกาหลีไปก๊อปเสร็จก๊อปไปก๊อปมา ทางญี่ปุ่น เขาก็ขายลิขสิทธิ์ไปผลิตทางจีน หรืออะไรไม่ทราบแหละแต่ตอนนี้ล่าสุดไปที่ช็อปที่ สยามดิสคัฟเวอรี่เขาบอกเป็นของคนฮ่องกง ซึ่งก็มีแบรนด์พระเอกดังจากจีนน่ะ โฆษณา เป็นพรีเซนเตอร์ให้อยู่ เรื่องราวถึงบอกว่า ถามว่า ความเป็นจริงแล้วเป็นยังไงก็คือ สรุปแล้วมาจากที่นี้หมดเลยนะครับ <laughs> อาจารย์ของเราก็คือ เจ้าแห่งแฟชั่นโลก นี่แหละคือเจ้าแห่งแฟชั่นโลกที่ว่า แต่ละท่านนี่มาคุยกันก็ไม่รู้จักจบสิ้น แต่จบสิ้นกันต่อก็ต่อเมื่อ ผู้สวมใส่แยกให้ออก <laughs> หวังว่า คงทราบกันแล้วนะครับว่า พื้นต้นตำรับเลยใครเลียนแบบใคร